นะครับ <coughs> แล้วผมก็เอามาขายนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยอันเนี้ยตะกรุดอันเนี้ยหลวงพ่ออันนั้นหลวงพ่ออันนี้ ผมก็ถามว่า ผมก็เกิดความสงสัยในใจว่า ไม่มีอะไรเขียนเลย ไม่ได้มีอะไรเขียนเลย เป็นแค่ตะกรุดถักเชือก แล้วไม่มีชื่อเขียน แล้วจะรู้ได้ไงว่าหลวงพ่ออะไร อันนั้นคือความสงสัยในใจผมว่า แล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงว่าตะกรุดชิ้นเนี้ยเป็นของที่ไหนหลวงพ่ออะไรใครเป็นคนสร้าง เราจะรู้ได้ไง เพราะว่าเขาไม่ได้มีเขียนบอก เราก็เลยแกะนะครับผมด้วยความอยากรู้เราไลฟ์สดเลย เราแกะเลย เราแกะ คุณเชื่อไหมว่า จากคนดูผมแค่ประมาณ100 200 300อ่ะ คนแม่งเข้ามาดูผม2,000แกะตะกรุด ผมเชื่อว่าหลายๆ คนเคยติดตามผมในตอนที่ผมแกะตะกรุดทุกคนในนี้ใครเคยเห็นผมแกะตะกรุดบ้าง มีไหมในนี้มีไหมใครเคยเห็นตอนผมแกะตะกรุดบ้าง ตอนนั้นแม่งเป็นเขาเรียกว่าดราม่าวงการพระสนั่นโอ้โหตอนนั้นแม่งเป็นดราม่าสนั่นวงการพระเลยนะครับ ผมซื้อตะกรุดเนี่ย ดอกละ30,000 50,000 100,000 200,000 300,000ซื้อมาแกะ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 แล้วก็ไลฟ์สด แกะให้คนดูว่าเฮ้ยเนี่ยแกะมานะ ถ้าจะเป็นหลวงพ่อองค์นี้นะลายมือ คือต้องบอกว่าตะกรุดหนึ่งดอกเนี่ยเราจะรู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรเนี่ยเราต้องแกะมาดูลายมือ ถ้าเราแกะมาปุ๊บเราเห็นลายมือเราจะรู้ว่าอ๋ออันนี้ลายมือของหลวงพ่อองค์นี้เอ้ยอันนี้ไม่ใช่เราก็แกะแกะแกะซื้อตะกรุดมาแกะ ประมาณหลายร้อยดอก ซื้อมาแกะหลายร้อยดอกนะครับ จนคนแม่งแชร์กันสนั่นวงการพระ โดนดราม่าโดนดราม่าทำลายวัตถุโบราณนะทัวร์มาลงผมนะ บอกว่าผมเนี่ยทำลายวัตถุโบราณทำลายของเก่าล้ำค่า เอามาแกะได้ยังไง เอามาแต่จังหวะผมเนี่ย แฟนคลับฝั่งที่เขาเห็นด้วยกับผมเนี่ยมากกว่า โอ้โห ทุกคนคือแม่งรอดมาจากจุดนั้นได้นี่ถือว่าแม่งพลิกชีวิตเลย เพราะว่าทัวร์แม่งลงผมยับเลย หาว่าผมทำลายวัตถุโบราณนะครับ แต่จังหวะกลุ่มที่เขาชอบเหมือนผมเนี่ยดันเยอะกว่านะครับ ทุกคนก็ออกมาต่อต้านว่าเฮ้ยคุณอั๋นน่ะเขาไปซื้อตะกรุดมาแกะเนี่ยเขาไม่ได้เอาเงินใครมาซื้อนะเขาใช้เงินเขามาซื้อ แล้วเขาก็เอามาแกะโดยที่คนดูเนี่ยได้ความรู้ คนดูไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ได้ดูฟรีได้ชมฟรีได้ดูในสิ่งที่ไม่มีใครเคยทำให้ดู เพราะว่าตะกรุดดอกหนึ่งเนี่ยมูลค่าเป็นแสนนะครับ หลายๆแสน ผมซื้อมาแกะหลายร้อยดอก คนที่เขาชื่นชอบในการทำของเราเนี่ยเขาก็ออกมาสนับสนุนว่าเฮ้ยการกระทำแบบเนี้ยมันไม่ผิดเลย มันคือกรณีศึกษา ถ้าคุณอั๋นไม่ซื้อมาแกะให้ดูเนี่ย คุณจะรู้ไหมว่าตะกรุดเนี่ยหลวงพ่ออะไรอันนั้นที่ไหน อันนี้ยังไงปรากฏว่าฝั่งที่เห็นด้วยเนี่ย เยอะกว่าฝั่งที่เห็นด้วยเยอะกว่า คุณเชื่อไหมว่า แกะไปแกะมามีคนดู 18,000 คน 18,000 คนดูผมไลฟ์สดแกะตะกรุดทุกคนเชื่อไหมแล้วผมอ่ะใช้เงินแกะตะกรุดทุกคนรู้ไหมว่าผมหมดเงินไปเท่าไหร่ทุกคนรู้ไหมว่าผมดูความกล้าบ้าบิ่นของผมอ่ะผมหมดเงินไปประมาณ 38M แกะตะกรุดผมเนี่ยแทบหมดตัวเลยใช่ไหมผมเนี่ยแทบหมดตัวเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรทำไมผมถึงกล้าเอาเงินที่ผมเก็บทั้งหมดเนี่ยไปซื้อตะกรุดมาแกะ แล้วทุกคนรู้ไหมว่า อย่างเงี้ย สมมติว่าอย่างเงี้ย ดอกมูลค่า100,000 แต่ถ้าคุณแกะออกมาแล้วเนี่ย ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะ มูลค่าเป็นศูนย์ทันที มูลค่าเป็นศูนย์ทันที